วิธีการขึงผ้าของเฟรมพกพานะคะ นำขอบผ้าครอสติชมาขึง ส่วนจะประกอบด้วยเหล็กและก็ฐานไม้ ระวังผ้าครอสติชให้ออกมาในแนวประมาณให้ตรงที่สุด ใส่เหล็กลงไป ตัวเหล็กจะเป็นตัวดันให้ ให้ผ้าเนี่ยยึดติดอยู่กับไม้นะคะ กดเหล็กลงไป เมื่อเหล็กจมแล้วนำสลักนะคะ ล็อกสลักจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งเล็กแล้วก็ด้านหนึ่งจะใหญ่ ด้านใหญ่ก็จะใส่ด้านที่เป็นหัว อย่างนี้นะคะ ใส่ล็อกไว้สองด้านค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับไม้นะคะ แล้วก็ หมุนให้แน่น อ่า ม้วนไว้ ม้วนไว้สักหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็หมุนให้แน่น สองด้าน รุ่นนี้ รุ่นนี้ตรงที่หมุนจะสะดวกมากเลย เพราะว่าไม่เจ็บมือจะมีฐานไม้เป็นจุดหมุนให้ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ พยายามให้แนวผ้าตรงที่สุด แต่จะเฉียงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราปักตามแนวผ้า รุ่นนี้นะคะ ยังแถมผ้าสำหรับครอบ เพราะว่าเฟรมพกพาฐานเนี่ยผ้าจะสัมผัสกับโต๊ะ ดังนั้นเวลาใช้งานนะคะ ควรจะครอบเอาไว้ เพื่อให้ผ้าที่เราปักอยู่ ไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็ไม่เกิดการเสียดสีนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็เริ่มปักได้เลยนะคะ โดยกระเถิบเฟรมมานิดนึง แล้วตอนนั่งก็ปักขึ้นลงแบบนี้นะคะ เฟรมพกพาบางสะดวก พอเราใช้งานแล้วเนี่ย สามารถเก็บใส่ซอง เป็นกระเป๋าสำหรับสะพายได้นะคะ ด้านหน้า ช่องจะกว้างเพียงพอที่จะใส่แพทเทิร์นขนาด เอ สาม ได้สบายๆ โดยไม่ยับ เฟรมด้านใน บุซับในเรียบร้อยนะคะ เพื่อถนอมผ้าของเรา เราสามารถเก็บแล้วก็พกพา ได้แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นสายสะพาย สามารถเดินทางได้สบายค่ะ